สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ที่เคารพรักทุกๆ ท่านเนาะนะครับ อยู่กับผมนะครับ บ่าวที่นะครับ มื้อนี้วันที่ 30 นะครับ กะสุดท้ายอีหลีรอแล้วล่ะเนาะนะครับ หลายคนกะสิคล้ายๆ กับแอดนั่นแหละครับ จักสิซื้อเลขใด <laughs> โอ้ ตัวเลขมันหลายแฮงนะครับท่านผู้ชมเนาะ มื้อนี้นะครับ ที่แอดให้ท่านผู้ชมเบิ่งอยู่ในขณะนี้นะครับ กะแม่นเลขของอาจารย์จเด็จเนาะนะครับ อาจารย์จเด็จนี่นะครับ ก็ปล่อยมาเนาะนะครับ เป็นบนล่างนะครับ ก็คือเลขนะครับ เลขบนนี่จะแม่นนะครับ เลขบนนี่คือ 79 76 นะครับ 69 75 นะครับ เลขบนเนาะนะครับ 79 76 69 นะครับ แล้วก็ 75 นะครับ สี่หางเนาะนะครับ นี่เป็นเลขบนนะครับ ส่วนเลขนะครับ 91 61 71 นี่แม่นเลขล่างเนาะนะครับ สับสนเนาะนะครับท่านผู้ชม ไอ้นี่เป็นเลขล่างเด้อ เอา ไอ้นี่เป็นเลขล่างนะครับ เลขล่างนะครับ ซึ่งกะให้มาตรงกันทั้งสองหม่องนะครับ บ่ว่าได้สิไปเอาอยู่หลักกิโลนะครับ หลักกิโลนี่ได้ 91 61 นะครับ ได้คือกันหมดเลยนะครับ อยู่ทั้งสองหม่องนะครับ ก็คือหลักกิโลกับศาลนะครับ ศาลปู่องค์ดำนะครับ ของช่างจรวดเนาะนะครับ ที่ไปเอามื้อวันที่ 28 ก็เป็นเลขตัวเดียวกันนะครับ ก็ของอาจารย์จเด็จนี่ ถามว่าแม่นบ่นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกอาจารย์ท่านหนึ่งเนาะนะครับ ที่ให้แนวทางแล้วก็เข้านะครับ บ่แม่นเลขสูตร บ่แม่นเลขคำนวณนะครับ เป็นเลขที่หยดน้ำตาเทียนนะครับ แต่ว่าอาจารย์การที่ลงไปหลายๆ คลิปเนาะนะครับ หลายๆ งวด อาจารย์จเด็จนี่สิบ่จับเทียนนะครับ แต่ว่าสิกำหนดจิตนะครับ ดึงนะครับ จับสายสิญจน์แล้วก็ดึงให้เลขมันได้ออกมาตามที่เจ้าของต้องการนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดอยู่เลยนะครับ เพราะว่าวางเทียนแล้วก็กำหนดจิตแล้วก็เอาเลขให้มันออกตามที่อาจารย์ต้องการนะครับ หรือว่าปู่เพิ่นให้ก็บ่จักดอก น้อยคนจังสิเฮ็ดได้เนาะนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ บ่แม่นเรื่องงมงายนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นอีกความหวังหนึ่งของพี่น้องนักเสี่ยงโชคนะครับ แอดมามื้อนี้เนาะ ส่วนเว้านะครับ ก็อยากสินำเสนอตัวเลขนะครับ ที่อาจารย์เจด็จปกติสิบ่ให้เลข 3 ตัวนะครับ นี่คือตัวเลขที่อาจารย์ส่งให้แอดเนาะนะครับ อาจารย์ส่งให้แอดนี่ชัดบ่ครับท่านผู้ชม อาจารย์ส่งให้แอดนี่คือ บนนะครับ บนนี่วิ่ง 7 นะครับ บนวิ่ง 7 ก็คือที่แอดว่านั่นแหละครับ ลงคาถาอาคมให้พร้อมนะ นะครับ 79 76 69 75 นะครับ เด่น 7 เนาะนะครับ บนนะครับ ล่างนี่วิ่ง 1 ล่างนี่วิ่ง 1 อาจารย์บอกว่า 1 มาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ โอ้ ขอให้มา 71 เด้อ แอดซื้อ 71 ไว้นะแม่ <laughs> ซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะ ซื้อ 71 ขอให้มาเด้อนะครับ เป็นเลขน่าสนเลยนะครับ น่าสนใจเนาะ 61 91 71 นะครับ นี่เป็นเลขที่อาจารย์นะครับ เน้นๆ มานะครับ ในงวดวันที่ 30 คือมื้อนี้นะครับ แต่ว่าเลข 3 ตัวนะครับ เลข 3 ตัวนี่อาจารย์เพิ่นให้มาเนาะนะครับ มันขยายบ่ได้นะครับ เลข 3 ตัวนะครับ อาจารย์เน้นมานะครับ แต่ว่ามันขัดแย้งกันอยู่หน่อยหนึ่งเนาะนะครับ เพราะว่าเลขที่เห็นอยู่นี่ อาจารย์บอกว่าเป็นเลขล่างนะครับ แต่ว่าพอ 3 ตัวอาจารย์พัดจับ 761 791 751 มันก็เลยขัดแย้งกันอยู่เด้นะครับ แอดก็เลยงงๆ อยู่นะครับ ก็สิจังใดล่ะนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าล่างนี่เพิ่นว่าเด่น 1 61 91 71 นะครับ มันก็อิหยังก็เกิดขึ้นได้เสมอนั่นละเนาะนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ใส่ดุลพินิจ ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วแต่ท่านสิมักเนาะนะครับ 761 นะครับ 761 791 นะครับ แล้วก็ 751 ที่แปลกมาก็คือ 751 นอกนั้นก็เพิ่นว่าเลขล่าง แต่ว่าเอา 3 ตัวใส่นี่เป็น 7 นะครับ เอานะครับ จังใดก็ฝากท่านผู้ชมไว้นะครับ สำหรับโค้งสุดท้ายของอาจารย์เด็ดเนาะนะครับ โชคดีโชคหมานสู่ผู้สู่คนครับผม สวัสดีครับ